ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวอีกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจการทำงานก็ฟื้นตัวอีกครั้ง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งงานรับฤดูท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนมากครับ กรมการจัดหางานโดยท่านอธิบดีไพโรจน์โชติกะเสถียรฮะ วันนี้ได้มีการเปิดเผยเมื่อโควิดคลี่คลายเศรษฐกิจฟื้นตัว ภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการกลับมาตื่นตัวอีกครั้งหนึ่ง ฤดูการท่องเที่ยวปีนี้ เดือนพฤศจิกาถึงเมษาสถานประกอบการต่างๆ เตรียมการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างคึกคัก แรงงานภาคบริการการท่องเที่ยวโรงแรม ผู้มีทักษะประสบการณ์งานบริการทั้งจบใหม่ และคนมีประสบการณ์นะคนที่กำลังมองหางาน ตอนนี้สถานประกอบการกำลังต้องการรับสมัครแรงงานจำนวนมาก แล้วก็พร้อมจ่ายค่าจ้างและค่าล่วงเวลาในอัตราสูงด้วย กรมการจัดหางานได้มีการสำรวจความต้องการแรงงานภาคบริการฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานประกอบการเมืองท่องเที่ยวเช่นชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่นะผ่านระบบไทยมีงานทำ จำนวน 5,305 อัตราฮะ มีทั้งงานบริกร พ่อครัวพนักงานดูแลลูกค้าแม่บ้านนะกรมการจัดหางานเชิญชวนผู้ที่สนใจ ค้นหาตำแหน่งงานและสมัครด้วยตนเองได้ แพลตฟอร์มไทยมีงานทำชื่อนี้นะท่านผู้ชมไทยมีงานทำ เว็บไซต์ไทยมีงานทำนะ doe.go.th หรือใช้งานโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันไทยมีงานทำนี่
ครับ
ใครสนใจอยากจะมีงานทำ ใช้บริการกรมการจัดหางานที่แพลตฟอร์มไทยมีงานทำรวบรวมตำแหน่งงานจากทั่วประเทศไว้จำนวนมาก คนหางานหาข้อมูลตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองได้เลย มีวิธี matching ตำแหน่งงานตามพื้นที่ภูมิลำเนาแล้วก็ตำแหน่งงานความรู้ความสามารถทักษะที่มีนะและยังมีประกาศรับสมัครงานสำหรับนายจ้างนะฮะก็ไปใช้บริการได้
อื
ก็เป็นสื่อกลางในการประกาศให้ด้วยฮะ
ม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพพื้นที่ 1 ถึง 10 สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน
ครับ
นะก็เชิญได้เลยฮะรับช่วง High Season
ครับ